สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม ยิ่งเช้ายิ่งอากาศเย็นนะครับผมเนาะพี่น้อง ได้เวลาทักทายตอนเช้านะครับผม ช่วงเช้าๆ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง คอมเมนต์ทักทายได้นะครับผม สองก็อะไรก็ถ่าย ชาแนล นะครับผม ก็จะได้เปิดการมองเห็นนะครับผม สวัสดีครับเจ๊พรนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองก็ ขอบคุณนะครับผม หัวใจกดๆ จากเจ๊พรนะครับผม สวัสดีนะครับผม ก็มาเริ่มไลฟ์ใหม่นะครับผมเนาะ จากที่หยุดไลฟ์ไปนานมากเลยนะครับผม <laughs> หนาวไหมครับ เจ๊พรหนาวไหมครับผม อากาศเย็นไหมครับ อยู่ในอากาศเย็นมากเลย ตอนเช้าๆ นะผม พอสายหน่อยก็ร้อนนิดนึงนะครับผม เลยไลฟ์ไปด้วยนะครับผม สักประมาณ 15 นาทีเนาะ ขอบคุณหัวใจกดๆ จากเจ๊พรนะครับผม ทานข้าวเช้ายังเนาะเจ๊พรนะครับ ก็มาไลฟ์สดแทนนะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับผม ทักทายกันได้นะครับผม พูดคุยกันได้นะครับผม ช่วงเช้าๆ นะครับผม แต่วันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผม ขอบคุณ 15 ท่านนะครับผม ก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับผม ทุกท่านทุกคนก็เดินทางไปทำงานเนาะน้อง ตอนเช้าๆ ชีวิตคนทำงานนะครับผม แต่ก็อากาศเย็นมากนะครับผม เย็นช่วงเช้านะครับผมเนาะ ตอนคืนก็อากาศก็พอดีนะครับ ตื่นเช้าง่วงนอน พอสายๆ หน่อยก็หลับ ขอบคุณนะครับผม คอมเมนต์กันได้นะครับผมเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แต่ก็ขอบคุณระบบนะผมที่ยังเปิดการมองเห็นให้อยู่นะครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆ เลยนะระบบ สวัสดีทุกๆ ท่านจากเจ๊พรออนทัวร์นะครับผม อาจจะข้ามคอมเมนต์บ้างก็ขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีนะครับผม พระอาทิตย์สวยงามเนาะ ตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมง 29 นาทีแล้วนะครับผม แต่ละวันเนาะ แป๊บเดียวนะครับผม 1 วันแป๊บเดียว 1 ปีก็แป๊บเดียวนะครับผม อายุก็เริ่มแก่ไปเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ มาถึงหลังหมู่บ้านอีกแล้วนะครับผม แต่ละวันนะครับผมเนาะ ก็เวลาเดิมนะครับผม แป๊บเดียวก็ได้ 9 นาทีแล้วนะผมเนาะ เหลืออีก 6 นาทีก็ 15 นาทีพอนะครับผม แต่ละวันนะครับผม เดี๋ยวไปตรงบ้างนะครับผม เราไปแต่เส้นทางเดิมๆ แล้ว มาฝั่งนี้บ้างนะครับผมเนาะ นี่แหละบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับผม นี่ ตรงนี้ถนนจะใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าฝั่งนู้นนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเจ๊พอนะ ขอบคุณพี่น้องที่มาจอดไว้นะครับผม อยู่ในห้องอากาศไม่เย็นเนาะ พอออกข้างนอกเย็นเย็น ตอนเช้า ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผม ขอบคุณแม่น้องเรนะครับผม ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผมเนาะ สวัสดีเจ๊พรจากแม่น้องเรนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ขอบคุณแม่น้องเรนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาลงไลฟ์นะครับผม ขอบคุณเจ๊พร ขอบคุณแม่น้องเร ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี 14 ท่านนะครับผมที่เข้ามาเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณระบบด้วยนะครับผมที่เปิดการมองเห็นให้นะครับผม ก็ไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์นะครับผมเนาะ เราเจอกันไลฟ์หน้านะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้เวลา 15 นาทีแล้วนะครับผม 15 นาทีแล้ว ตอนเช้าๆ นะครับผมเนาะ ก็ขอตัวลงไลฟ์นะครับผม ไปแล้วนะครับผม